อ้าวสวัสดีครับ วันนี้เป่าสังให้ดู นะครับเป่าสังให้ฟังนะครับ วันนี้จะมาเล่าให้ฟังว่าการเป่าสังให้มีเสียงดังเนี่ย นะครับเราจะเป่ายังไง <laughs> ก่อนอื่นต้องตกลงกันก่อนอันนี้คือสัง <laughs> ไม่ใช่หอย <laughs> เพราะฉะนั้นกรุณาเรียกว่าเป่าสัง อย่าเรียกว่าเป่าหอย <laughs> มันฟังดูแล้วมัน <laughs> มันแปลกๆนะ <laughs> เป่าสังยังไงเป่าสังให้ดัง นะครับอันเดี๋ยวลองฟังดูนะ ลองฟังดูนะครับอีกอีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่ง อ่าเห็นไหมครับอ่านี่คือการเป่าให้มันดัง <laughs> แต่ถ้าเป่าไม่ดังเป่ายังไงเอาลองดูนะลองดูถ้าสมมติว่าเป่าไม่ดัง นี่คือการเป่าไม่ดังอันนี้เป็นปัญหาของคนที่บูชาสังมาใหม่ๆสังสวยๆ นะครับเป่ายังไงก็เป่าไม่ดังแล้วก็ไปโทษสังนะ มีความผิดปกติหรือเปล่าทำไมเป่าไม่ดังก็ไปโทษนั่นโทษนี่จริงๆอยู่ที่ตัวเอง การเป่าดังไม่ดังเนี่ยมันขึ้นอยู่กับ การฝึกนะเราต้องฝึกการเป่าวิธีฝึกการเป่าก็คือหลักการของการเป่าสังก็คือ <coughs> สังตัวนี้เนี่ย ไม่ใช่ไม่ใช่แหล่งกำเนิดเสียงนะ สังเป็นเพียงช่องทางให้เสียงผ่าน ผ่านเข้ามาในรูเนี่ยเขาจะเจาะไว้เห็นไหมเขาจะเจาะไว้แล้วก็รูก็เข้ามันก็รูมันก็ เป็นขดเป็นขดอย่างเงี้ยแล้วก็มาออกที่ปากสังเพราะฉะนั้นมันจะเกิดการ ก้องกังวานการสะท้อนของเสียงเนี่ยอยู่ในนี้อยู่ในสังนี้ นะลักษณะของสังถ้าเป็นสังอ้วนๆเสียงมันจะ อ่าก้องเสียงทุ้มต่ำๆ เสียงคล้ายเสียงโอมอะนะเสียงทุ้มๆ แต่ถ้าเป็นสัง สังผอมๆเล็กๆเสียงก็จะแหลม เสียงก็จะแหลม เพราะฉะนั้นการเลือกสังก็เลือกว่าเราจะได้อยากได้เสียงแบบไหนแต่ถ้า สังอ้วนๆเกินไปเนี่ยการเป่ามันจะเป่าลำบากเพราะว่าอะไร เพราะว่ามันกินลมเยอะ ถ้าปอดเราไม่ใหญ่พอหรือ ลมเราไม่เยอะพอเนี่ยเราเป่าเข้าไปเนี่ย ลมมันไม่เต็มสังพอลมไม่เต็มมันก็ไม่เกิดการสะท้อน นะเสียงก็จะไม่ออก นะครับก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ เนี่ยลมผ่านเข้าไปเฉยๆไม่มีการสะท้อนเพราะฉะนั้นลมจะต้องเต็มสัง เนี่ยพอลมมันเต็มสังปั๊บเนี่ยมันก็จะเกิดการเบียดกันของอากาศใช่ไหม เกิดการเบียดกันของอากาศมันก็จะสะท้อนไปสะท้อนมาอยู่ในนี้มันก็จะทำให้เกิดเสียง ออกมาตรงนี้นะครับ วิธีการฝึกก็คือให้เราฝึกเป่าปากก่อน ปากเราเนี่ย เนี่ยเป่า นะแล้วก็ทำปากให้มันแหลมๆนะ เพราะว่า รูสังมีอยู่แค่นี้เพราะลมต้องเข้าในนี้ทั้งหมดถ้าลมออกด้านข้างมันเสียงมันจะไม่ดังหรือดังก็ดังไม่ไม่เต็มที่ นะเพราะฉะนั้นต้องฝึกฝึกเป่าปากก่อน วิธีการคือทำอย่างนี้ นะลองดูนะ เสร็จแล้วก็ค่อยเอาสังเข้ามานะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวครูทำให้ดูนะ มันจะเริ่มมีเสียงใช่ไหม นะใหม่ๆจะเป็นอย่างนี้ นะแต่พอเราฝึกไปฝึกมาแล้วก็หมุนหาหมุนหาเหลี่ยมหาลายมันนะ ให้ลมเราเข้าในนี้ได้ทั้งหมดมันก็จะเกิดเสียงขึ้นมาได้นะครับลองดูนะครับ เห็นไหม นะลมจะออกตรงนี้มันจะไม่ออกฝั่งอื่นนะ สังเกตที่ปากรู เห็นไหมมีช่องนิดเดียวตรงนี้ นะลองดูนะบางคนอาจจะถนัดด้านข้างก็ลอง ด้านข้างก็ได้นะ เห็นไหมได้เหมือนกันหรือด้านนี้ เห็นไหมสังเกตเสียงมันออกจากริมฝีปากเราเนี่ย แล้วเสียงที่ออกมามันก็จะเข้าไปที่สังแล้วก็จะเกิดการ อ่าสะท้อนไปสะท้อนมาเบียดอัดกันอยู่ในนี้มันก็ทำให้เกิดเสียงออกมานะครับเพราะลมต้องเต็มสังถ้าลมเต็มสังแล้วอากาศมันจะเบียดกันอยู่ในนี้มันก็จะเกิดการสะท้อนคิดดูถ้าเป็นรูเล็กๆใช่ไหมลมนิดเดียวมันก็เต็มแล้วมันก็เบียดก็ออกมานะครับแต่ถ้าเป็นสังขอนใหญ่ๆมีมีโพรงอากาศเยอะๆข้างในเนี่ย ถ้าลมไม่เต็มมันก็ เข้าแล้วก็แค่แค่ออกไม่มีการเบียดของอากาศ สังก็ไม่ดัง นะครับอ่ะต้องลองฝึก ตอนผมได้มาใหม่ๆเนี่ยผมฝึกอยู่ สองวันถึงจะมีเสียงได้แต่ถ้าพอเป่าเป็นแล้วเนี่ยเป่ายังไงก็ดังไปเป่าค้อนไหนก็ดังค้อนเล็กค้อนใหญ่ดังหมดเพียงแต่ว่าเสียงที่ได้ออกมามันจะ มีโทนเสียงที่แตกต่างกันถ้าเป็นขอนใหญ่ๆอ้วนๆโทนก็จะต่ำนะถ้าเป็นขอน เล็กๆนะเสียงก็จะสูงอย่างของครูเนี่ยถือว่าเป็นขอนระดับกลางๆนะไม่ใหญ่ไม่เล็กเกินไปอันนี้ขนาดเก้านิ้วครึ่ง การวัดสังเนี่ยเขาจะวัดจากปลายเนี่ยมาถึงยอดแต่ยอดตรงนี้เขาจะวัดตอนที่เขายังไม่ตัดนะที่ว่าเก้านิ้วครึ่งเนี่ยนี่ตัดออกแล้วก็ประมาณครึ่งนิ้วก็ก็เหลืออยู่เก้า เก้านิ้วพอดี นะครับนี่หนักกิโลกว่านะเนี่ย หนักโลกับขีดกว่าๆค่อนข้างหนัก นะครับสังจะมีน้ำหนักมากนะครับ อ่ะลองฟังเสียงที่มีสังเก้านิ้วขนาดนี้เสียงจะเป็นยังไงนะครับ นะเห็นไหมบางทีลมมันยังไม่เต็มมันก็จะเสียงก็จะหายไป นะครับเพราะต้องต้องฝึกแม้กระทั่งคนเป่าเป็นแล้วเนี่ยบางทีก็บางทีไปไปเป่า บางทีก็ไม่ดังเหมือนกันนะมันขึ้นอยู่กับจังหวะบางทีปากริมฝีปากเรามันๆก็มันก็ไม่ดังเหมือนกันนะครับ อ่านี่อย่างนี้ดังเต็มเต็มเต็มทุกครั้งที่เราเป่านะครับก็ลองฝึกดูนะครับให้เกิดความชำนาญ นะครับเอาใจช่วยสำหรับคนที่บูชาสังมาใหม่ นะครับ ก็ฝึกนะครับจะได้เป่าเป็นแล้วก็เสียงสังดังขึ้นที่ไหนความมงคลเกิดขึ้นที่นั่นนะครับ อ้าวสวัสดีครับ